TikTok นะคะ จะเป็นอะไรที่แบบหน้าเด็กๆค่ะ แล้วก็ ทดสอบในช่อง Facebook นะคะ ช่อง Facebook ในเพจ กลับมาแล้วนะคะ เพราะว่าโดนปิดกั้น โดนปิดกั้นมา ห้าหกวันนะคะ เนื่องจาก แชร์รัวๆนะคะ แต่ว่าก็ยืนยันตัวตนแล้วนะคะ อ่า <laughs> ครูอยู่ทั้งสองช่องเลยเหรอคะ นี่ค่ะทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ ก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ ทุกคนสามารถเช็คนะคะ แต่ว่า อ่า ให้เห็นให้เห็นนะคะ สวัสดีค่ะ น้องไข่นุ้ยสวัสดีค่ะ กดเก้าเก้าต้อนรับนะคะ อยากจะทำแบบสดๆ ให้เห็นบรรยากาศ ไม่แบบว่าอันนี้ข้างล่างข้างบนนะคะ ถ้าใครนะคะ เป็นสายไลฟ์สดเนาะ อันนี้ production ตัวเราคนเดียว ถ้าตัวเราคนเดียวนี่คือถ้าอุปกรณ์พร้อมนะคะ มาสองกล้องครูวันนี้เรานะคะ นี่คือสายไลฟ์สดนะคะ แล้วก็คนที่ออนไลน์จริงๆ ออนไลน์จริงๆ นี่คือ เราอะค่ะทำทำทำทุกช่องทางนะคะทำทุกช่องทาง แล้วก็ง่ายที่สุดถ้าใครมีโทรศัพท์ อ่า เขาเรียกว่าโทรศัพท์สองสามเครื่องนะคะ จะช่วยได้เยอะนะคะ อันนี้คือมาแบบมาดึกๆแล้วค่ะ แต่ก็ ยังมีแฟนคลับติดตามนะคะ สวัสดีค่ะช่อง TikTok นะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะช่อง YouTube นะคะ อยากทดสอบดูค่ะว่าแอปใช้ได้ไหมคะ แต่พอแล้วก็อุ๊ย เติมคิ้วสักนิดหนึ่งเนาะคะ แล้วก็ให้เห็นหน้าสดนะคะ นี่คือหน้าสดๆ หน้าสดๆจริงๆค่ะ หน้าสดๆแล้วก็ เอ่อเห็น อ่ะเดี๋ยวเขียนคิ้วให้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 มีมิตินิดนึงนะคะ ให้มีมิตินิดนึงอ่ะโอเคแล้วค่ะ ให้เห็นให้เห็นนะคะ ก็ให้เห็นบรรยากาศว่าการทำออนไลน์แบบนี้ค่ะ เป็นการทดสอบนะคะ เป็นการทดสอบในกล้อง Facebook มองข้างล่างนี่กล้อง TikTok TikTok เป็นกล้องที่สวยมากเลยค่ะ อ่า คนเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใครเอ่ยทักทายนะคะ ครูชื่อเล่นชื่อกระแตนะคะ ติดตามได้เลยค่ะ ก็จะสอนการทำออนไลน์นะคะ นี่ก็คือการสอนจริงทำจริงนะคะ โอเค คุณหนิงบอกว่า อ่าหน้าสดเด็กมากค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้คือหน้าสดๆเลยนะคะ ก็มีแต่ใช้อะไรคะ โดรน เซรั่มเลือดมังกรเสร็จก็ อ่า เอ็กซ์ ห้าสิบ นะคะ แล้วก็ลงด้วยมนตรา แล้วก็กันแดดแค่นี้เองค่ะ เมื่อกี้นะคะก็ ให้พอใช้ปากนะคะ ก็เติมสีปากนิดหนึ่งก็เขียนคิ้วแค่นั้นเองค่ะ ให้เห็นให้เห็นความชัดเจน สวัสดีค่ะ คุณนุชค่ะ ขอบคุณนะคะ เนี่ยค่ะ อยากให้เห็นความเป็นธรรมชาตินะคะ นึกถึง อะไรคะความเป็นธรรมชาติของเด็กค่ะช่วงนี้นะคะเด็กๆจะออกมาพูดถึงแม่มดโกโก้กันมากค่ะทีนี้พอเราอะค่ะจะเอาเด็กออกหน้าสื่อทั้ง TikTok แล้วก็ Facebook หรือ YouTube อะค่ะเขาค่อนข้างจะปิดกั้นเขาจะให้เขาเรียกว่าเป็น เป็นกฎของชุมชนใช่ไหมคะในช่อง TikTok Facebook Instagram YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะโปรเทคเด็กมากๆเขาก็เลยแบบอตอนนี้ก็ต้องใช้ตัวเองเนี่ยค่ะเอาให้เด็กที่สุดนะคะเอาให้ให้ให้สดสุดๆอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็อยากจะแบบว่ามาสไตล์แบบดูดูเป็นแบบผู้ใหญ่นะคะแต่ว่ามาดึกละเดี๋ยวเตรียมตัวก็อาบน้ำขึ้นนอนได้อย่างเงี้ยแต่ให้เห็นเห็นบรรยากาศการทำออนไลน์อยากให้ทุกคนได้เห็นวิธีการทำออนไลน์แบบง่ายๆนะคะ ทีนี้แคปชั่นในช่อง TikTok ครูคุณบอกว่าเทคนิคการสร้างตัวตนแต่ช่องอ่า เพจเนี่ยค่ะก็อยู่ๆก็กดขึ้นมาอยากรู้ว่าจะจะภาพออกมาเป็นแบบไหนค่ะแล้วก็อยู่ในบรรยากาศกลับมาที่ปทุมธานีแล้วค่ะ ให้เห็นนะคะว่าเนี่ยค่ะคือตั้งอันนี้ตรงนี้ค่ะคือโต๊ะแล้วก็ข้างล่างค่ะคือตั้งที่บนโต๊ะเลยนะคะเสียงเสียงแต่ว่าเสียบไมค์ไปที่ช่อง TikTok เสียบไมค์ไปที่ช่อง TikTok นะคะแล้วก็มาไลฟ์ข้างล่างจะเป็นช่อง จะเห็นระดับสายตาอาจจะไม่ได้ จะไม่ได้เรื่องของระดับของการ โฟกัสเรื่องของสายตานะคะแต่ว่าก็ให้ทุกคนค่ะ เห็นถึงไลฟ์สไตล์เขาเรียกเรียลลิตี้เลยค่ะเรียลลิตี้เลยค่ะว่าบางคนนะคะก็ชอบชอบแบบดูความขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวครูจะโฟกัสแบบนี้กันแล้วกันนะจะได้ไม่ให้แบบว่าทุกคนไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่เวียนหัวเออไม่เวียนหัวนะคะใครเอ่ยที่อยู่ในช่อง TikTok นะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมนะคะตอนนี้ช่อง TikTok ก็คนติดตามเยอะมากๆแฟนคลับนะคะทุกคนก็สามารถติดตามครูกระแตแล้วก็มาดูคลิปที่ครูกระแตตัดในช่อง TikTok ได้นะคะเป็นคลิปสั้นๆเมื่อก่อน TikTok จะให้แค่เพียง หนึ่งนาทีใช่ไหมตอนนี้เป็นสามนาที ข้อมูลหรืออะไรค่ะก็จะสอนได้มากขึ้นในช่อง TikTok แต่ในช่อง Facebook ไลฟ์จบเราก็ยังสามารถบันทึกใส่ในโทรศัพท์แล้วไปตัดต่อสวัสดีค่ะมุกไม้สบายดีสปปลาวนะคะแล้วก็ตัดต่อไปลงในช่อง YouTube ทีนี้เราจะโหลดลงทั้งคลิปเลยนะได้เลยค่ะเพราะว่าพอครบ หนึ่งพัน เขาจะมีเรื่องของ จำนวนจำนวนชั่วโมงในช่อง YouTube ด้วยเราเอาคลิปเต็มเลยนะหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่าๆลงไปในช่องของ YouTube ได้ แล้วก็มันมีนะคะเขาเรียกท่านเหมือนดูหนังอะค่ะเขาก็จะมี ช่วง teaser ก็คือหมายถึงช่วงแนะนำหนังของเราก็เหมือนกันค่ะมันจะมีในคลิปหรือในไลฟ์สดเนี่ยค่ะเป็น คำ peak ๆในการสอนหรือให้คุณค่าในการทำออนไลน์แล้วก็ตัดตัดต่อได้ค่ะมันจะมีในช่อง YouTube คำว่า Beta Short เงี้ยค่ะก็สั้นๆอย่าง TikTok เงี้ยค่ะเขาก็จะให้ค่า TikTok ก็จะให้ค่าการกดหัวใจการกดฟังการกดแชร์ สรุปสรุปเลยนะคะคนที่อยากสร้างตัวตนในออนไลน์ค่ะเราไปทุกช่องและเรียนรู้เทคนิคพื้นฐานแบบ ง่ายๆเลยค่ะแบบง่ายๆค่ะทุกอย่างค่ะแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มพื้นฐานไม่ได้แตกต่างกันมากถ้าเราได้พื้นฐานไม่ว่าช่องไหนค่ะเราไปตรงนั้นได้เลยนะคะถ้ามีอีกเครื่องหนึ่งนะครูมีอีกเครื่องหนึ่งค่ะพอดีครูกำลังจะโหลดลงช่อง YouTube ยังโหลดไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวครูพิมพ์ให้เสร็จก่อนนะคะนี่ค่ะคือบริหารใครค่ะที่ทำงานประจำคุณต้องบริหารเวลาในการทำออนไลน์อย่างมากเลยค่ะเพราะการทำออนไลน์คือการทำแบบสม่ำเสมอทุกช่องทางไลฟ์สดก็สม่ำเสมอเพราะที่นี่ที่ TikTok หรือ Facebook ก็ให้ค่าเรื่องของ ความสม่ำเสมอจะมีคอมพิวเตอร์มีหุ่นยนต์เนี่ยเขาเรียกว่า เอ ไอ จับทุกคำพูดทุกการกระทำมีการวิเคราะห์ไม่ว่าจะ TikTok ก็วิเคราะห์ Facebook เขาก็วิเคราะห์ค่ะ และที่สำคัญ ชีวิตเราก็ต้องวิเคราะห์ด้วยนะคะว่าวันนี้ค่ะเราอยากจะมาทำธุรกิจออนไลน์อยากมามีตัวตนบนโลกออนไลน์เทคนิค บอกได้เลยค่ะมันเป็นเทคนิคแบบง่ายๆ ถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่าอยากมาสำเร็จในออนไลน์ ทำสม่ำเสมอและต่อเนื่องค่ะครูบอกได้เลยค่ะสำเร็จแน่นอน เพราะครูทำมาแล้วจึงเอาผลลัพธ์นี้ค่ะมาบอกเราค่ะโฟกัสแต่ถ้าโฟกัสแล้วเราต้องลงมือทำแล้วก็บริหารเวลาให้รู้ค่ะว่าเขาต้องการอะไรความสม่ำเสมอค่ะความสม่ำเสมอสำคัญที่สุดทุกช่องทาง ทำให้ได้ แล้วค่ะเราจะมีผู้ติดตามและ TikTok ก็จะมีฐานลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง Facebook ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ YouTube ก็มีอีกกลุ่มหรือช่อง ไลน์ ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะแต่ละกลุ่มจะแตกต่างกัน อย่างที่ครูกระแตสอนในกลุ่มเรียนนะคะก็จะมีกลุ่ม ไลน์ ใช่ไหมคะบางคนก็ดูแต่ในเรื่องของ ไลน์ ช่องไทม์ไลน์อย่างเงี้ยบางคนก็อยู่ในช่อง Facebook ก็จะ ดูไลฟ์สดดูใครโพสต์เรื่องอะไรใน Facebook แต่ถ้าใน TikTok ก็เข้ามาแล้วเขาก็ฟีดฟีดฟีดดูไปสะกดนิ้วดูตลกมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟังเพลงบ้างหรือไป ในเรื่องของคนที่ให้ความรู้แต่ในช่อง TikTok โดยส่วนใหญ่ในเรื่องของ ความรู้ บันเทิงอย่างนี้ค่ะจะมีสิ่งนี้ค่ะที่ทำให้คนสะกดนิ้วดูและหลักๆค่ะ Facebook ก็เหมือนกันค่ะเขาจะจดจำใบหน้าเรา TikTok ก็เหมือนกันก็จดจำใบหน้าช่อง YouTube ก็เหมือนกันค่ะความรู้อ่าอย่างวันนี้ค่ะก็ถามน้องที่อยู่ใน Facebook ว่าเขาทำขนมได้ความรู้มาจากไหนเขาบอกว่าก็ไปหาข้อมูลในช่อง YouTube ฉะนั้นช่อง YouTube ก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่เป็น ห้องเป็นช่องที่เขาเรียกว่าเป็นห้องสมุด ของโลกเลยค่ะห้องสมุดของโลกเราค่ะมีข้อมูลหรืออะไรนะคะ นำไปเก็บไว้ในช่อง YouTube เพราะว่าทุกแพลตฟอร์มค่ะมีกลุ่มคนแต่ละคนที่แตกต่างกันเราต้องให้ความสำคัญ แตกต่างกันนะคะทุกช่องค่ะมีความสำคัญเราต้องเข้าใจความสำคัญของแต่ละช่องเราจึงรู้ว่าเราจะโฟกัสในช่อง TikTok เวลาไหนช่อง YouTube เวลาไหนถ้าช่อง TikTok ของครูกระแตก็คือสี่ชั่วโมงจะนำคลิปของตัวเองเนี่ยค่ะมาลงแต่ถ้า Reality หลากหลายเอาคลิปเด็กหรืออะไรค่ะทุกช่องเขาจะโปรเทคมากพิสูจน์มาแล้ว สรุปก็คืออะไรที่เป็นหน้าแล้วก็มีความแตกต่างค่ะจะดึงดูด ค่าการแชร์ค่าการมองเห็น TikTok เขาจะเปิดให้เห็นมากตอนแรกๆที่ครูเริ่มทำค่ะก็จะมีเรื่องของทำคลิปผิดต่อชุมชนบ้างใส่เบอร์โทรหรือมีคำพูดหรือมีคลิปหรือตัดต่ออะไรเงี้ยจะโดนเยอะแต่ตอนหลังๆค่ะเราเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อ เรียนรู้กับช่อง TikTok เรียบร้อยแล้วว่า เอ ไอ อะค่ะใช้ เอ ไอ จับจับใบหน้าแล้วก็ให้ ช่องค่าการมองเห็นมากที่สุดคือการที่วันนี้ค่ะครูกระแตมีความรู้เอาความรู้ค่ะมาสอนมาสร้างคุณค่ามาให้ความรู้ในช่อง TikTok ก็จะเพิ่มค่าการมองเห็นมากขึ้นก็จะมีคนติดตามมากขึ้นแต่เทคนิคหนึ่งก็คือในช่อง TikTok เราไปกด บวกคือติดตามเขาแล้วก็ไปกดหัวใจหรือไปคอมเมนต์ตอนนี้คำคอมเมนต์ก็มีผลนะคะไม่ว่า TikTok หรือว่าอ่า Facebook นะคะเพราะว่ามันมีภาพสมมติว่าล่าสุดถ้าเราเอาภาพคนที่เป็นเบาหวานแล้วมีแผลเวอะหวะอย่างเงี้ยค่ะในช่อง Facebook เขาจับเลยนะคะว่าขัดต่อชุมชนเขาเฉพาะการมองเห็นอย่างเงี้ยค่ะหรือข้อความอะไรเยอะๆสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีในช่อง TikTok แล้วก็สวัสดีในช่อง เอ่อ Facebook นะคะเดี๋ยวครูจะสอนไปทุกช่องจริงๆก็คือพื้นฐานเหมือนกันหมดนะคะถ้าไม่ได้ทักทายใครเดี๋ยวครูย้อนทั้ง เฟซบุ๊กนะคะ TikTok ไม่สามารถย้อนแต่ทุกคนสามารถกดติดตามครูกระแตได้นะคะในในช่องนี้ค่ะหรือจะไปติดตามในทุกช่องได้เลยสามารถสื่อสารทุกช่องทางเจอกันค่ะนี่ก็คือเหตุผลว่าการเทคนิคการสร้างตัวตนพิมพ์คำว่า Rungthip Timkratoke ไม่ว่าจะพิมพ์ช่องไหนก็จะเจอ Rungthip Timkratoke ภาษาอังกฤษก็จะติดตามได้ง่ายสวัสดีค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรเอ่ยเอ่อ เอ่อพอดีคุณ อ่าเฟิร์สใช่ไหมคะคุณเฟิร์สนะยินดีต้อนรับนะคะฝากกดติดตามกดติดตามด้วยนะคะของครูกระแตก็จะมีกลุ่ม กลุ่มคนที่ติดตามใน TikTok หลากหลายทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็พอจะมีเรื่องของโกโก้ค่ะก็จะมีว่าแม่หนูขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีพื้นฐานตรงกลุ่มนั้นแล้วก็ได้ตรงนี้ค่ะที่เด็กเขาจะมาฟีดเรื่องของกดหัวใจ ทำให้ค่า การมองเห็นในช่อง TikTok ค่ะเพิ่มเพิ่มขึ้นเร็วมากและตัวเลขก็สวยตลอดเวลาจะให้เทคนิคเรื่องนี้ค่ะครูจะโฟกัสเรื่องของพลังงานของตัวเลขลุ้นตลอดว่าอ่ะ TikTok เขาเรียกว่าตั้งเป้าในตัวเลขเลยค่ะ TikTok หนึ่งพันเมื่อไหร่ สองพันเมื่อไหร่จำนวนคนอย่างเงี้ยค่ะเล่นกับตัวเลขช่อง Facebook เหมือนกันช่องเพจเงี้ยลุงทิพย์ค่ะตอนนี้มีคนติดตาม หนึ่งพันแปดสิบหก หนึ่งพันแปดสิบหก คนเนี้ยค่ะแล้วก็ตั้งเป้าขยับมาทีละสิบทีละสิบถ้าช่อง YouTube ก็ตั้งเป้าเลยค่ะตอนนี้จาก หลัก หลักสิบเป็นหลักร้อยหลักร้อยจะขยับเป็นหลักสองร้อยอย่างเงี้ยค่ะพอหลักสองร้อยแล้วก็ขยับทีละสิบทีละสิบเพราะเรามองแต่ละช่องค่ะการเพิ่มจะแตกต่างกันอย่าง Instagram ก็เพิ่มน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมาไลฟ์สดใน Facebook ลำดับความสำคัญก็คือ Facebook Facebook แล้วก็ หลายคนนะคะ มาใช้ Channel ของ TikTok ทีนี้ก็ต้องมาเรียนรู้ว่า ข้อจำกัดของ TikTok มีมากน้อยขนาดไหนเราก็ต้องทำตามกฎชุมชนเพราะว่า ออนไลน์ค่ะทุกช่องทางเป็นสมบัติของเราค่ะ คำไหนเขาห้ามพูดตอนนี้ค่ะมันจะมีคำว่า น่ารักเงี้ยเขาห้ามพูดหรือว่าห้ามพิมพ์ด้วยนะคะของครูกระแตค่ะเข้าไปในช่องของ TikTok ของตัวเองค่ะฟีดฟีดฟีดดูนะคะ จะมีค่าการมองเห็นมากขึ้นและก็จะมีข้อความไปคอมเมนต์ให้อย่างเงี้ยค่ะเราก็อย่าลืมไปย้อนดูนะคะว่าเขามีคอมเมนต์อะไรแล้วก็ไปกดมีปฏิสัมพันธ์ได้นะหลายคนจะงงว่าแต่คุยทั้งสองช่องนะ Facebook แล้วก็ อ่า TikTok นะคะข้างบนคือ TikTok ข้างล่างคือ Facebook นะคะช่องเพจเนี่ยค่ะจะให้ทุกคนได้เห็นแต่ถ้า เราอะค่ะมีขาตั้งกล้องหรืออะไรที่ดีเนี่ยค่ะก็สามารถตั้งแล้วก็สามารถทำพร้อมกันได้ก็จะอยู่ในระดับอยู่ใน เขาเรียกอยู่ในในระนาบที่สามารถสามารถได้เงี้ยค่ะแต่พอดียังไม่มีขาตั้งกล้องอีกข้างหนึ่งมันมันจะเห็นอีกข้างเงี้ยค่ะก็เลยมองว่าเอ้ยลองดูตั้งกล้องขึ้นมาแล้วไหนๆก็อยากฉลองเพราะว่าช่อง